ที่สำคัญนะครับ ประเด็นที่หนึ่ง ก็คือ มีการกล่าวอ้างหรือจากหลายๆสื่อหรือจากหลายๆหน่วยงานหรือจากหลายๆเกมเมอร์ที่พูดถึงก็คือเป็นเรื่องของการ จ่ายค่าเช่าพื้นที่หรือเงินประกันความเสียหายในพื้นที่ไม่ครบบ้างจนเป็นมูลเหตุให้เกิดการตัดไฟ นะครับ ซึ่งทางบริษัทวินเนอร์ขอแจ้งรายละเอียดอย่างนี้นะครับ เมื่อประมาณต้นเดือนเดี๋ยวนะครับผมขอแสดงเอกสารนิดนึง เมื่อประมาณต้นเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับทางวินเนอร์เนี่ยได้มีการสั่งจองพื้นที่ในการใช้งานในงาน Thailand Game Show นะครับ โดยสั่งจองกับทางบริษัท Organize ซึ่งซึ่งอาจจะไม่ขออนุญาตเอ่ยนามจริงก็คือมีการวางบิลงวดแรกนะครับจำนวนเงิน สองแสนเก้าหมื่น กว่าบาทนะครับและทางบริษัทวินเนอร์ก็ได้มีการชำระเงินให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจำนวนสองครั้ง โดยมีการชำระเสร็จสิ้นทั้งหมด สองยอดนะครับตามใบเสร็จรับเงินที่ที่ปรากฏนะครับมี สามแสน หนึ่งหมื่น แล้วก็ สองแสนเก้าหมื่น กว่าบาท รวมเบ็ดเสร็จก็เป็น หกแสน สองหมื่น แปด สอง หกแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบแปด บาทครับ
ตอนกี่โมง
ซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยหลังจากที่ทางวินเนอร์ออนไลน์ได้มีการชำระค่าเสียค่าเช่าพื้นที่เรียบร้อยแน่นอนว่ามันก็
แต่ว่าวันนี้
มันก็สมบูรณ์ตามกฎหมายในรายละเอียดเนี่ย
โอกาสไม่ทันผมว่า ลา
แต่ว่าถ้า
ระหว่างบริษัทวินเนอร์ออนไลน์กับทางบริษัท
เข้าใจว่า
อ่ะ
ที่เป็น organize เนี่ยไม่มีรายละเอียดเกี่ยวเรื่องเงินประกันความเสียหาย
พี่อยากพูดว่าพูดเข้าใจสิคะหมายความว่ายังไงวันออกข่าวแล้วไม่ออกแปลกๆนะคะ
ซึ่งเข้าใจว่าเงินประกันความเสียหายต่างๆคือ
ออกใช่ไหมคะ
หากเกิดความเสียหายใดๆทางบริษัท organize
คือขอ confirm วันเวลาออกอากาศด้วยนะคะ
จะต้องมีการใช้สิทธิ์ของตนเองตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับดังนั้นในประเด็นนี้จึงเป็นที่ชัดเจนว่าในการจองบูธ บูธเข้าร่วมงานต่างๆนะครับมันมีหลายขั้นตอนหากทางวินเนอร์มีการค้างชำระค่าประกันความเสียหาย ดังกล่าวทางบริษัท ผู้ที่เป็นบริษัท organize เองเนี่ยก็น่าจะเป็นมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้นะครับแล้วก็จำต้องรักษาสิทธิ์ของตนเอง โดยการวางบิลเลยมีหนังสือแจ้งในการชำระเงินให้เป็นถูกต้องตามกิจลักษณะ นะครับ ดังนั้นเรื่องดังกล่าวเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อมีการชำระ ค่า เช่าพื้นที่เสร็จสิ้นเราจึงมีสิทธิ์เต็มที่ตามกฎหมายในการใช้พื้นที่นี้จำนวนทั้งสามวัน นะครับนี่คือประเด็นหลักๆสองประเด็นที่สองนะครับแน่นอนว่า ฟังโดยจากสื่อมวลชนจริงๆเนี่ยก็จะเป็นประเด็นเรื่องของการใช้เสียง เมื่อเราไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการปฏิบัติของผู้จัดงานนะครับและการปฏิบัติดังกล่าวนี่ถือว่าเป็นการกระทำโดยสมควรเกินสมควรแก่เหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คำนึงถึง ความเสียหายของบริษัทวินเนอร์ออนไลน์ที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ อันนี้เนี่ยผมขอชี้แจงว่าโอเคโดยมาตรฐานหรือคุณภาพของเสียงจริงๆตามพระราชบัญญัติ หรือประกาศของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งในในเนื้อหาเนี่ยผมคงจะ บอกกล่าวได้เป็นระดับมาตรฐานของเสียงทั่วไปนะครับซึ่งค่าระดับเสียงสูงสุดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยกำหนดว่าไม่เกินหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบห้าเดซิเบล สอง ค่าระดับเสียงเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เกิน เจ็ดสิบ เดซิเบล นี่เป็นค่าระดับเสียงโดยทั่วไปนะครับ ผมต้องเรียนสื่อมวลชนนี้ครับ ดูจากแผนที่ของการแผนที่ของของ ของงานครั้งนี้นะครับทางทางสื่อมวลชนจะเห็นว่าหนึ่งบางบูธของบริษัทวินเนอร์จะอยู่ที่มุมขวาสุดของของของสื่อตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นเวทีใหญ่นะครับแล้วก็จะติด main stage ซึ่ง main stage แล้วก็ ค่ายเกมอีกสองค่ายนะครับที่อยู่ตรงนี้ซึ่งแน่นอนว่า main stage เนี่ยเป็นลานที่จัดกิจกรรมเกี่ยวกับงานวันเด็กทั้งวันนะครับแล้วก็จะมีการแสดงของศิลปินนักแสดงหลายค่ายนะครับซึ่งเชื่อว่าการกิจกรรมทั้งหมดจะอยู่กระจุกอยู่ตรงนี้แน่ๆอย่างแน่นอนครับ การใช้เสียงผมต้องเรียนตามตรงครับว่าแน่นอนงานนี้แต่ละค่ายเกมหรือแต่ละ สื่อต่างๆเนี่ยหรือบริษัทต่างๆเนี่ยได้มีการจัดแสงสีเสียง ซึ่งเกิดเสียงดังเกินกว่ากฎหมายกำหนดแน่นอนซึ่งและก็ผมเชื่อว่ามีการ มีการเตือนโดย organize หลายๆ organ หลายๆหลายๆเจ้าที่ถูกเตือนนะครับต่อมาวันที่สิบสี่ เมื่อเมื่อเมื่อวันที่สิบสี่นะครับทาง บริษัท organize เองเนี่ยได้ให้ทางพนักงานตำรวจมาที่บูธนะครับมาเพื่อที่จะ เตือนเราเตือนแล้วก็แจ้งให้ทราบว่ามีการใช้เสียงดังทั้งที่โดยหลักการจริงๆนะครับเสียงดังดังกล่าวเนี่ยมันเสียงดังมันดังทั่วงานอยู่แล้ว หลักการหรือ ระเบียบปฏิบัติในงาน Thailand Game Show ที่กำหนดไว้ก็ไม่ทาง Organize ก็ไม่ได้ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าจะต้องเกิน พิกัดเท่าไหร่อย่างไร แต่ทางบริษัท Organize เองดันกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการที่เกี่ยวกับการคาดโทษของผู้กระทำผิด ซึ่งอาจจะเป็นการตัดสินใจด้วยวิจารณญาณของ Organize เอง นะครับแต่โอเคล่ะในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วผมก็เลยต้องชี้แจงให้ทราบถึงว่า ปัญหาของทางบูธวินเนอร์เนี่ยจึงเกิดปัญหาตามมาคือวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเป็นต้นไปนะครับทางน้องหรือทีมงานของบริษัทวินเนอร์ ได้เข้าที่บูธเพื่อเตรียมงานสำหรับวันที่ สิบห้า ปรากฏข้อเท็จจริงว่า ไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ พอไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ก็ได้รีบไปติดต่อกับผู้รับเหมาไฟฟ้าในงานนี้นะครับได้รับแจ้งจากผู้รับเหมาไฟฟ้าว่า มีการไฟฟ้าขัดข้อง และได้มีการตัดไฟโดยบริษัท Organize มีคำสั่งให้ระงับการตัดไฟ และการจ่ายไฟ ให้ติดต่อกับให้กรรมการหรือให้ติดต่อกับทางบริษัท Organize โดยตรงจึงสามารถดำเนินการได้ ซึ่งหลังจากนั้นทางน้องพนักงานก็ได้ติดต่อไปยังกรรมการบริษัท กรรมการบริษัทเองก็เลยได้คุยพูดคุยกันทางโทรศัพท์ กับทางกรรมการของบริษัท Organize นะครับ ซึ่งผมขออนุญาตไม่เอ่ยนามให้เป็นในในรายละเอียดของ ของของขั้นตอนต่อไปแล้วกันนะครับ หลังจากติดต่อเสร็จปุ๊บเนี่ย พอติดต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยทางลูกค้าเองก็ เริ่มเข้างานด้วยในระหว่างนั้น เรายังไม่สามารถใช้ไฟได้ ปัญหาของเราเริ่มเกิดขึ้น นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราติดต่อเสร็จปุ๊บได้รับคำตอบจากทางกรรมการของบริษัท Organize ว่า ผมไม่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบเรื่องเหล่านี้ นะครับ แล้วก็ผมมอบหน้าดังกล่าวเนี่ยให้กับทางพี่ชายและผู้จัดงานกลางของ Organize ซึ่งโดยหลักการจริงๆในการประสานงาน แน่นอนว่าคนที่ประสานงานระหว่างกันเรา Organize กับเราเนี่ยคือใครเราก็ต้องติดต่อคนนั้น การที่จะกล่าวอ้างถึงคนโน้นคนนี้ซึ่งซึ่งถ้าหากว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว ไม่มีใครกล้าตัดสินใจ เพราะเป็นถือว่าเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ในงาน Thailand Game Show หรือบูธของบริษัทเนี่ยเองก็ไฟฟ้าถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับงานนี้มากนะครับอ่ะแน่นอนว่าเมื่อไม่มีไฟฟ้าและเราไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน และมีการบ่ายเบี่ยงไปหลายคนในรายละเอียดผมจะนำเสนอในส่วนของอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ แล้วก็พอลูกค้าเริ่มเข้ามาก็เกิดความสับสนนะครับ ต่างคนต่างพูดไปต่างๆนานาบริษัทเองก็ได้รับความเสียหาย เราไม่สามารถที่จะขายสินค้าในเกม หรือจัดตาราง ตารางเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมของเราได้ ไม่สามารถที่จะใช้เสียงเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ งานของเราได้เลย จนเมื่อเวลา สิบโมง สิบนาฬิกาประมาณ สิบ สิบนาฬิกาครึ่งนะครับ ในเมื่อเราเราเห็นว่าเราไม่มีไฟฟ้าใช้ และเราถูกตัดกระแสไฟฟ้าไม่สามารถประสานงานกับใคร และไม่มีใครตัดสินใจให้ได้เลย เราจำเป็นต้องรักษาสิทธิ์ของตนเองด้วยการเก็บของ เพราะหนึ่งคนที่เข้ามาในงานเนี่ยประมาณหลายหมื่นคน หากเกิดความเสียหายเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเราได้ และคนก็มาลงทะเบียนในบูธของวินเนอร์เยอะเพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรม แต่ก็ผิดหวังเนื่องจากไม่มีไฟฟ้าใช้ นะครับ พอไม่มีไฟฟ้าใช้เราก็แก้พยายามแก้ไขปัญหาโอเค เราจะขนของออกทาง Organize เองก็ไม่ยอมให้ออกเนื่องจากต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบจนกว่างานจะเสร็จอาจเกิดความเสียหายต่อ อุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ของของของบูธเราได้ นะครับโอเคเราก็ยินดีปฏิบัติตามทุกขั้นตอน เราก็ไม่ขนของ และก็ร่วมงาน ในตลอดทั้งงาน แม้กระทั่งจนถึงจบงานก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ซึ่งโดยหลักการจริงๆแล้ว แม้เราจะไม่ได้ใช้เสียง แต่สิ่งที่จะอำนวยความสะดวกอย่างอื่นให้เราได้ ก็น่าจะมีดาวไลท์สัก หนึ่งไฟส่องสว่าง ให้เราได้ชี้แจงให้กับ ทางเด็กและลูกค้าและเยาวชนที่เขาเข้าร่วมกิจกรรมกับวินเนอร์ได้ ดังนั้นด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย มันจึงถือว่าเป็นการกระทำที่เกินสมควรแก่เหตุ นะครับในเมื่อทำเกินกว่าเหตุ เรากลายเป็นว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรม สิทธิต่อมา เราจึงจำเป็นต้องฟ้องร้องเป็นดำเนินคดีนี้ นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เรียบร้อยในส่วนของสำนวนการฟ้องร้องนะครับ ซึ่งผมหลังจากแถลงข่าวสิ่งนี้เสร็จผมจะไปที่ศาลจังหวัดพระโขนงนะครับเพื่อนำสำเนาคำฟ้องไปให้ศาลรับประทับฟ้อง แล้วก็ส่วนขั้นตอนของกฎหมายก็คงให้สื่อมวลชนติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
รบกวนสอบถามเรื่อง <coughs> ค่าไฟฟ้าครับในส่วนของที่
อ๋อ
วินเนอร์ออนไลน์มีการใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ว่าวินเนอร์มีการจ่ายค่าไฟฟ้าแล้วจริงใช่ไหมครับถึง
อืม
จ่ายครบแต่ถูกตัดไฟบางคนบอกว่าวินเนอร์ไม่ได้จ่ายค่าไฟหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
โทษทีครับ ลืมประเด็นนี้ไปเลยอ่ะ
ครับ
โอเคครับเรื่องการจ่ายค่าไฟฟ้านะครับเราได้มีการเช่าไฟฟ้าเพื่อใช้ในงานนี้นะครับตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมแล้วก็มีการจ่ายเงินค่าไฟฟ้าไปทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท นะครับ นี่นะครับ
เฉพาะค่าไฟฟ้าในงานตลอดสามวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับและตอนที่เราไปเทสงานมีเงินมีค่าไฟฟ้าเพิ่มเราก็ยินดีจ่ายนะครับก็มีเพิ่มไปเดิมทีเนี่ยมีเดิมทีเนี่ยจะเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท นี่เป็นเป็นสำเนานะครับเป็นสำเนาของใบโอนเงินให้กับทางบริษัท ที่เป็นผู้รับเหมาในการไฟฟ้าครั้งนี้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น เป็นการจ่ายครั้งแรกโดยจ่ายเมื่อวันที่เก้าเดือนหนึ่งอ่าไม่ใช่ครับ วันที่เอ่อเดี๋ยวนะครับวันที่หกมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนงานเริ่มประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้ครับมีการโอนเงินเข้าไปให้เรียบร้อย แล้วก็ต่อมาหลังจากมีการเทสเกมก็หรือว่ามีการทดสอบระบบของเราหรือและร่วมงานเนี่ยพอมีค่าไฟฟ้าเพิ่มเราก็ยินดีจ่ายครับ เงินเพิ่มอีก เจ็ดพัน กว่าบาท เมื่อวันที่สิบสาม คือวันแรกที่มีการจัดงานเราจ่ายเพิ่มไป เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็มีการจ่ายเพิ่มเมื่อก่อนที่จะเข้าร่วมงานเนื่องจากประเทศอีก หนึ่งหมื่นสี่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเราก็ชำระเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ทางบริษัทผู้เป็นผู้รับเหมาไฟฟ้าก็มีการออกใบเสร็จรับเงินนะครับนี่เป็นใบแจ้งหนี้นะครับก่อนที่จะใบแจ้งหนี้เมื่อวันที่สิบหกเดือนสิบสองนะครับ นี่คือใบแจ้งหนี้เราก็มีการชำระเงินตามนี้
โอเค เกี่ยวกับใบเตือนนะฮะ คือมีกระแสข่าวมาว่าทางบริษัทเนี่ยก็จะทำการแจ้งส่งใบเตือน เกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้ากำหนด
บริษัทคือบริษัทไหนครับ
ของ organizer ฮะ
อ่าฮะ
ซึ่งทางเขาบอกเขาแจ้งบอกว่าทางวินเนอร์ได้รับทราบแต่ไม่เซ็นยินยอมยินยอมในการรับทราบเรื่องนี้
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับคือเรื่องของไฟฟ้านี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ แน่นอนว่าคนที่ประสานงานร่วมกับทางเอ่อทางทางบริษัท Organize เนี่ย มีการเตือนเตือนเมื่อวันที่สิบสี่ถูกต้องไหมครับพอเตือนวันที่สิบสี่เหตุที่ไม่เหตุที่น้องหรือพนักงานที่เขาไม่กล้าเซ็นรับเซ็นรับรองรับทราบมันมีผลต่อวันที่สิบห้าก็คือวันที่สิบห้าที่จะ ในวันต่อมาเหตุผลที่ไม่ทราบว่าเนื่องจากเขาน้องเขามีเหตุผลว่าหนึ่งเวทีของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับเวทีของ Organizer ซึ่งวันที่สิบสี่เป็นวันงานที่มีการจัดกิจกรรมตลอด นะครับ ซึ่งเสียงดังกล่าวเนี่ยผมไม่รู้ว่าทาง organize เองหรือเอามาตรฐานใดที่มากำหนด ว่าบูธเราเสียงดังมากกว่า โอเคแน่นอนครับว่าหากว่าผลของเสียงนั้นส่งมาจากทาง บริษัท organize เอง ทางน้องเขาเองก็บอกไม่ ไม่สามารถที่จะเซ็นรับใบเตือนดังกล่าวได้ เนื่องจากว่าเห็นได้ว่าตัวเองไม่ได้กระทำผิดเกินกว่าที่กำหนดเอาไว้ โดยมีการวัดค่าเสียงหลักเกณฑ์และมาตรฐานตรงนี้ ซึ่งผมเชื่อแน่นอนว่า ว่าว่าทางทาง organize ต้องต้องมีมาตรฐานของตัวเอง นะครับ การที่น้องเขาไม่เซ็นหนึ่งเขาไม่มีอำนาจ ที่แท้จริงในการเซ็น โดยหลักการจริงการเตือนในระดับของการไฟหรือการใช้เสียง มันส่งผลเสียหายให้กับทางบริษัทวินเนอร์เยอะ แล้วคนที่มีอำนาจเซ็นจริงน่าจะเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท ซึ่งผมเชื่อว่าวันวันที่วันที่สี่น่าจะมีจะอยู่ในงานกัน นะครับ มีค่าจัดงานนี่ใบวางบิลครั้งแรกนะครับ purchase เนี่ยหกแสนกว่าบาท ไม่มีรายละเอียดบอกเลยว่าเงินห้าหมื่นบาทเงินประกันต้องมี ถ้ามีครับผมจ่ายหกแสนบาท สำหรับเงินห้าหมื่นบาทคงไม่ใช่ปัญหา ต้องไหมครับ
จะเรียกร้องค่าเสียหายเท่าไหร่
เอ่อ การเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยโอเคผมอาจจะไม่บอกตัวเลขเป๊ะนะครับ เท่าที่ตามที่ผมฟ้องร้องไปนี่ประมาณสิบสี่ล้านกว่าบาท